ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ นิวเวส488 ก็อาการเดิมครับ แต่ว่าตัวนี้ คนใช้เป็นผู้หญิงครับแล้วก็ใช้ ไอ้บาร์แค่12นิ้วครับ ไม่ได้ใช้บาร์ยาวครับ แต่ก็ยังมีปัญหาครับคือ ปรับเดินเบาไม่ได้ครับ นะครับก็น่าจะปัญหาก็น่าจะ ไอตัวเดิมครับไอยางคอรีดรั่วครับ ซึ่งอย่างที่ผมพูดไว้ในต้นคลิปครับ ความจริงเครื่องนี้ครับไม่ได้ใช้งานหนักครับแล้วก็ไม่ได้ใส่บาร์ยาวครับ ใส่บาร์12นิ้วครับแต่ว่าเป็นสตินหัวเลเซอร์หรือหัวเพชรครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จริงๆแล้วไอ้ตัว ไอ้ยางคอรีดที่ว่าเนี่ยครับ ที่มันรั่วมันสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ครับ คือระบบการทำงานของไอ้คาร์บูเรเตอร์ของเลื่อยยนต์ครับก็จะใช้ลิ้นเร่งแบบปีกผีเสื้อครับ คือ ถ้าจะเร่งขึ้นก็ให้อากาศเข้าเยอะครับเครื่องก็จะเร่ง แต่พอยางคอรีดรั่วครับ ถึงเราไม่กด ลิ้นเร่งหรือตัวคันเร่งครับปีกผีเสื้อไม่ได้เปิดครับแต่ว่าอากาศก็จะเข้า ไอ้ตรงยางคอรีดที่รั่วครับมันทำให้เครื่องเกิดอาการเร่งครับแล้วก็เร่งแบบ ปรับเดินเบาไม่ได้ครับ เนี่ยครับก็ช่วงไอ้ตอนที่ใช้งานใหม่ๆก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ไอ้ยางตัวนี้ครับมันจะอ่อนตัวครับ แต่พอ ไอ้โดนน้ำมันเบนซินไป เรื่อยๆครับยางก็จะมีการอาการแข็งครับแล้วก็ จะหดสั้นนะครับหดสั้นแบบ ชัดเจนนะครับเมื่อเทียบกับไอ้ของใหม่ครับ นี่ครับตรงรูแบบนี้ครับ แล้วก็โครงสร้างที่ตัวเป็นไอตัวกันสั่นนะครับมัน ค่อนข้างจะดิ้นมากดิ้นได้เยอะมากเกินไปครับ ผมว่าน่าจะเพิ่ม ไอตัวกันสั่นอีกสักจุด2จุดครับเหมือนกับเครื่อง 1,700 ครับ 1,700 มีถึง4 1,700 รุ่นใหม่ๆมาก็จะเป็นกันสั่นแบบ ใช้ลูกยางครับมันทำให้ ค่อนข้างจะทนครับ แต่ว่าไอตัว นิวเวส488 หรือเครื่อง 3,800 ทั่วไปครับก็จะ ใช้ลูกยางแค่ตัวเดียวครับที่2จุดก็จะเป็นสปริง นี่ครับ หดเยอะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูครับกับของใหม่ครับ พอหดแล้วมีอาการแข็งครับ ไอ้พอเครื่อง ไอ้ตัวกันสั่นนะมันขยับครับ ก็จะดึงครับดึงแล้วก็ขาด นี่ครับเป็นตัวใหม่ครับ ก็ถ้า ผมว่าน่าจะเพิ่มจุดไอตัว กันสั่นอีกสักจุดหรือ2จุดครับ แต่ให้เปลี่ยนเป็นใช้ยางครับ ก็น่าจะดีกว่าครับ แต่เครื่อง 3,800 ทั่วไปไม่มีปัญหานะครับ น่าจะออกแบบมา คนละอย่างกันครับน่าจะมีความแตกต่างกันไปครับ มีเฉพาะ นิวเวส488 นี่ครับ นี่ครับ ความยาวความสั้นก็ต่างกันเยอะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น ติดเครื่องมาครับยังไม่เคยได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับจะนิ่มและก็ยาวกว่าครับ พอใช้งานไปครับ เกิดอาการแข็งครับแล้วก็หด พอตัวเครื่องขยับก็จะฉีก ใส่ใหม่ๆไม่มีปัญหาครับเพราะว่ายังนิ่มแล้วก็ยังยืดได้ครับ แต่พอเกิดอาการแข็งตัวแล้วก็จะ ขาด ก็ถ้าการสั่นขยับได้เยอะแบบนี้ก็จะดีกับไอ้มือเราอะครับแต่ว่ามันจะมีผลเสียกับไอ้พวก อะไรชิ้นส่วนอื่นๆครับ ก็ตัดจะนิ่มครับมือไม่สั่น ก็ถ้ามีที่แยกน้ำมันครับก็จะมีที่สวม ไอ้ท่อครับอยู่3จุดครับ ท่อใสๆก็จะสวมด้านล่างของคาบูครับ แล้วก็ท่อที่มาออกมาจากถังน้ำมันเบนซิน อีกเส้นหนึ่งครับก็จะสวมเข้าด้านข้างครับ ก็ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็ด้านขวาครับ สวมเข้าด้านขวาของคาบูครับ แล้วก็เส้นที่มาจากไอ้เพลาข้อเหวี่ยงครับที่เห็นโผล่ออกมาครับ ก็จะสวมด้านบนครับ ก็สวมก่อนครับแล้วถึงจะ ไอ้ประกอบคาบูเข้าไปครับ สวมสาย ทั้ง3เส้นก่อนครับ ซึ่งผมก็ การประกอบครั้งนี้ก็ลืมครับก็จะต้องได้ถอดออกมาอีกรอบหนึ่งครับ นะครับก็จะมีในตัวแผงขาวๆตรงนี้ครับ ก็จะมีน็อตล็อกอยู่3ตัวครับ ด้านข้าง2ตัวครับแล้วก็ ด้านอยู่ตรงด้านในอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ยึด คาบูครับแล้วก็ ไอ ตัวยางคอรีดครับให้อยู่กับที่ครับ แล้วชุด เสื้อสูบครับแล้ว ก็จะดิ้น ก็เปลี่ยนใหม่ๆก็มีปัญหาครับเพราะว่า ยางก็ยังอ่อนนิ่มอยู่ครับก็จะสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ครับตัวนี้อย่าลืมครับ ใส่ก่อนที่จะเอาคาบูประกอบเข้าไปครับ ก็เป็นแหวนครับ ป้องกันครับ ป้องกันไอตัวยางครับมันจะ หดครับแล้วก็ทำให้รู ยางคอรีดนะครับเล็กลงครับ ก็เหมือนกับรักษาปากยางคอรีดให้อยู่ ในระดับนี้ตลอดนะครับ ตัวแหวนเป็น น่าจะเป็นทองแดงครับ เนี่ยครับชกใส่ทีหลังก็ได้ครับ แต่ว่าไอตัว คันเร่งครับต้องใส่ก่อน ครับใส่คันเร่งครับผม ช่วงนี้ผมลืมครับลืมใส่สายนะสายครับทั้ง3เส้นนะครับ ความจริงต้องใส่สายทั้ง3เส้นก่อนนะครับเส้นใสๆด้านล่างครับแล้วก็เส้นออกจากถังน้ำมันครับอยู่ ด้านข้าง ด้านนี้ครับแล้วก็ เส้นที่ออกมาจากห้องเพลาข้อเหวี่ยงครับก็จะอยู่ด้านบนครับ ครับก็ ไม่มีปัญหาครับ ก็ถ้าเครื่องเกิดอาการ เราเปลี่ยน ยางคอหรีดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องก็ยังเร่งอยู่นิดๆก็ถ้าปรับ ตัวทีแล้วไม่ได้ผลนะครับให้คลายตัว L ออกอีกนิดหนึ่งครับ ก็จะ ได้พอดีครับ ก็รอบเดินเบาก็แล้วแต่ความชอบครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม